นอนไปฟังไป หลับภายใน5 นาที บทขอบคุณร่างกาย และสร้างแรงบันดาลใจ สวัสดีค่ะทุกคน ขอเชิญทุกคน นั่งหรือนอนในท่าที่สบายที่สุด หลับตาลงช้าๆ และปล่อยวางทุกอย่าง ไม่ต้องคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา หรือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แค่มีสติอยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์ที่ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกาย หายใจออกยาวๆ ปล่อยให้ความตึงเครียดต่างๆ ไหลออกไปจากตัวเรา หายใจเข้า ร่างกายของเรากำลังได้รับพลังงาน หายใจออก จิตใจของเรากำลังผ่อนคลาย วันนี้เราจะมาใช้ช่วงเวลาอันมีค่านี้ เพื่อขอบคุณทุกส่วนของร่างกายเรา ขอบคุณศีรษะ ที่เป็นศูนย์รวมความคิดและสติปัญญา ขอบคุณสมอง ที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโต ขอบคุณดวงตา ที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งดีๆ และโลกที่สวยงามใบนี้ ขอบคุณหู ที่ได้ยินเสียงที่ทำให้เรามีความสุข ขอบคุณปาก ที่ทำให้เราได้สื่อสารความรักและความเมตตา ขอบคุณไหล่และแขน ที่แบกรับภาระในแต่ละวัน และมอบอ้อมกอดอันอบอุ่น ขอบคุณมือ ที่ได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ และหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ผู้อื่น ขอบคุณลำตัว และอวัยวะภายใน ที่ทำงานอย่างสอดประสานกัน ขอบคุณลำตัว และอวัยวะภายใน ที่ทำงานอย่างสอดประสานกัน โดยเฉพาะหัวใจ ที่เต้นเป็นจังหวะแห่งชีวิตในทุกวินาที และปอด ที่มอบลมหายใจให้เรา และสุดท้าย ขอขอบคุณ ขาและเท้า ที่พาเราเดินทางไปในที่ต่างๆ พาเราไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ และพาเรากลับสู่บ้านที่แสนปลอดภัยในทุกวัน หากมีบางวัน ที่เราอาจจะไม่ได้ดูแล ร่างกายดีพอ ขอให้เรา ให้อภัยตัวเอง และ เริ่มต้นใหม่ในวันนี้ ด้วยการดูแล รัก และทนุถนอมร่างกายนี้ให้ดีที่สุด ตอนนี้ ให้เรา ขอบคุณจิตใจของเรา ที่เข้มแข็งและอดทน ขอให้เรา เติมพลังบวกให้กับตัวเอง โดยการจินตนาการถึงภาพที่เราอยากให้เกิดขึ้นในชีวิต จินตนาการถึงเช้าวันใหม่ ที่เต็มไปด้วยความสุข จินตนาการถึงความสำเร็จที่เรากำลังจะได้เจอ จินตนาการถึงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในแต่ละวัน ขอให้ความกังวล และความทุกข์ต่างๆที่เข้ามา เป็นเหมือนก้อนเมฆ ที่ลอยผ่านไป ไม่ได้หยุดอยู่กับเรานาน ขอให้เรา เชื่อในพลังของตัวเอง เชื่อในความสามารถ และเชื่อว่า เราคู่ควรกับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต นำมือมาวางไว้ที่หัวใจ และพูดกับตัวเองเบาๆ เพื่อย้ำเตือนคุณค่าของเราในทุกๆวัน ฉัน คู่ควรกับความสุข ฉัน คู่ควรกับความสุข ฉัน คือคนสำคัญ ฉัน คือคนสำคัญ ฉัน จะรักและดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ฉัน จะรัก และดูแลตัวเองอย่างดีที่สุด ทุกวัน คือโอกาสใหม่ในการเติบโต ทุกวัน คือโอกาสใหม่ในการเติบโต หายใจเข้าลึกๆและรับเอาพลังงานดีๆทั้งหมดนี้ ไว้กับตัวเรา หายใจเข้าลึกๆและรับเอาพลังงานดีๆทั้งหมดนี้ ไว้กับตัวเรา หายใจออกยาวๆและส่งต่อพลังงานดีๆนี้ ออกไปสู่โลกภายนอก ตอนนี้ ค่อยๆขยับนิ้วมือ นิ้วเท้าเบาๆแล้วลืมตาขึ้นช้าๆกลับมาอยู่ในปัจจุบัน ด้วยความรู้สึกที่ผ่อนคลาย และสดชื่น